อุโบสถเงินสุดวิจิตรหลังแรกของโลกอยู่ที่นี่แล้วนะครับ วัดศรีสุพรรณหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นในจังหวัดเชียงใหม่ อุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นอย่างงดงามวิจิตรรวมถึงมีท้าวเวสสุวรรณเงินคู่สององค์ที่สร้างจากเงินอีกด้วย วัดนี้ตั้งอยู่ภายในชุมชนหัตถกรรมช่างหล่อและหัตถกรรมเครื่องเงินอันเลื่องชื่อของถนนวัวลาย วัดศรีสุพรรณมีหลักฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบสาม ในรัชสมัยของพระเจ้าเมืองแก้ว กษัตริย์ลำดับที่ สิบเอ็ด แห่งราชวงศ์มังราย และพระนางสิริยศวดี พระราชมารดา มหาเทวีเจ้าที่โปรดเกล้าให้มหาอำมาตย์เจ้าหมื่นหลวงจากคำสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น โดยใช้ชื่อวัดว่าวัดศรีสุพรรณอาราม ซึ่งต่อมาคนนิยมเรียกสั้นๆว่าวัดศรีสุพรรณ ภายในอุโบสถเงินแห่งนี้ปรากฏพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสน ผสมสุโขทัย ที่เป็นองค์ประธานของวัดครับ ซึ่งตามหลักศิลาจารึกกล่าวถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบสาม พระเมืองแก้วและพระราชมารดาโปรดให้เจ้าหมื่นหลวงจากคำมหาอำมาตย์นำมาถวายให้เป็นพระประธานในอุโบสถ คราวที่สร้างวัดแห่งนี้ พระเจ้าเจ็ดตื้อ หนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ โดยมีเรื่องเล่าขานสืบมาว่าองค์พระเจ้าเจ็ดตื้อเคยแสดงปาฏิหาริย์ด้วยการลงสรงน้ำในสระข้างโบสถ์และได้ประทานพรแก่ผู้มาอธิษฐานจิตให้ประสบความสำเร็จสมปรารถนา โดยเฉพาะผู้หญิงและผู้มีญาณพิเศษทำให้พระเจ้าเจ็ดตื้อมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระพุทธปาฏิหาริย์ และนี่ก็คือมนต์เสน่ห์ของวัดศรีสุพรรณที่มีอุโบสถเงินที่สร้างเป็นหลังแรกของโลก และสร้างได้อย่างงดงามวิจิตรตระการตาครับ สำหรับอุโบสถเงินหลังนี้ได้สร้างแทนโบสถ์หลังเดิมที่ชำรุดทรุดโทรม โดยโบสถ์หลังใหม่นี้เป็นอุโบสถเงินหลังแรกของโลก สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เหล่าช่างหรือสลาร่วมมือกันสร้างขึ้นเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นพุทธศิลป์แก่แผ่นดินล้านนา เทิดไท้องค์ราชันรัชกาลที่ เก้า โดยได้นำเอาอัตลักษณ์แห่งภูมิปัญญาท้องถิ่นของการเป็นชุมชนช่างทำเงิน มาสร้างสรรค์เป็นโบสถ์สีเงินอันงดงามวิจิตร โบสถ์เงินหลังแรกของโลก สถาปัตยกรรมล้านนา โครงสร้างก่ออิฐถือปูนมีขนาดกว้าง ห้า เมตร ยาว สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมตร และสูง สิบแปด เมตร ตกแต่งลวดลายทุกส่วนด้วยงานฝีมือเครื่องเงินบริสุทธิ์ บุดุลลายจากภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมด้วยงานจากเงินผสมดีบุก อลูมิเนียม ที่บรรดาช่าง สลา ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาอย่างประณีตงดงาม และวิจิตร ภายนอกโบสถ์มีการดุลลายตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด รวมถึงภาพวิถีตามรอยพ่อกับชีวิตพอเพียง และนี่คือมนต์เสน่ห์ของวัดศรีสุพรรณ อุโบสถเงินหลังแรกของโลก นับเป็นงานพุทธศิลป์ที่รังสรรค์จากเงินอย่างสวยงาม นับเป็นหนึ่งในศาสนสถานที่อุดมไปด้วยงานศิลปกรรม ที่ทำจากเงินที่โดดเด่นแห่งหนึ่งของโลกครับ